กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ อาทิตย์นี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงกับปมเดือดประกันสังคมที่สังคมกำลังจับตา ทางมิจฉาชีพก็จับตาเช่นกัน เพราะมันได้สร้างเว็บปลอม อ้างว่าประกันสังคมสามารถให้ประชาชนกู้ยืมเงินได้ ดังนั้นต้องระวังอย่าหลงกลเด็ดขาด เพราะเรานั่นแหละอาจถูกมันดูดเงินได้ เราไปติดตามเรื่องราวนี้และหาวิธีป้องกันเลยค่ะ ทั้งนี้ทางสำนักงานประกันสังคมได้รีบแถลงข่าวชี้แจงกรณีเว็บไซต์ปลอมแอบอ้างโครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน โดยหลอกผู้ประกันตนว่าสามารถกู้เงินฉุกเฉินได้ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ทางสำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าเว็บดังกล่าวเป็นของปลอม และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางหน่วยงานแต่อย่างใด จากการตรวจสอบพบว่ามีวายร้ายแอบจดทะเบียนโดเมนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเกือบ สาม ปีก่อน โดยจดทะเบียนจากประเทศไอร์แลนด์ และนำไปใช้เชิญชวนกู้เงินฉุกเฉิน ผ่านสินเชื่อบุคคลอัตราดอกเบี้ยต่ำ ทางนางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเผยว่าเว็บไซต์ที่มีชื่อคล้ายโครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน ได้เชิญชวนให้ผู้ประกันตนกู้เงินฉุกเฉินนั้นไม่เป็นความจริง เพราะโครงการดังกล่าวได้สิ้นสุดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นอย่าหลงกลไปคลิกโดยเด็ดขาดเบื้องต้นทางสำนักงานประกันสังคมได้ประสานผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตให้ดำเนินการปิดเว็บไซต์ที่แอบอ้างแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ หากพบเว็บไซต์แอบอ้างหรือใช้โลโก้สำนักงานประกันสังคม สามารถแจ้งข้อมูลมายังสำนักงานประกันสังคมได้ หรือหากมีผู้เสียหายที่โอนเงินไปแล้ว ให้แจ้งความกับตำรวจทันที กรณีนี้แบ่งเป็นสองส่วนค่ะ เรื่องแรกสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีหน้าที่ให้กู้ยืมเงินแก่ประชาชน ดังนั้นผู้ประกันตนที่ถูกหักเงินทุกเดือน ขอให้ระวังอย่าหลงกลเด็ดขาด แท้จริงแล้วหน่วยงานราชการหลายแห่งไม่ใช่ธนาคาร จึงไม่มีการกู้ยืมเงินเด็ดขาด ประชาชนทั่วไปไม่สามารถไปยืมเงินได้นะคะ เพราะเห็นว่าสามารถทำได้อย่าคิดหลงกลไปกดโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเรานั่นแหละจะถูกบุคคลร้ายหลอกให้โอนเงินข้อ สอง เว็บที่เปิดให้กู้ยืมเงินโดยอ้างว่ามีดอกเบี้ยต่ำทางโลกออนไลน์ เราต้องพิจารณาให้ดี เพราะมีผู้ประกอบการหลายราย เปิดให้คนกู้ยืมเงินได้ แต่มีหลายแห่งใช้ช่องทางธุรกิจส่วนนี้หลอกคนทั่วไป ที่สำคัญการกดเข้าไปกู้ยืมเงินออนไลน์ ก็อันตรายไม่แพ้เงินกู้นอกระบบเลย เพราะหลายครั้งเราอาจถูกหลอกให้วางเงินมัดจำ ก่อนอ้างว่ามีปัญหามากมายในขั้นตอนการโอนเงิน จึงขอให้โอนค่าปรับค่าต่างๆนานามาเพิ่ม แทนที่จะได้เงินกู้ กลายเป็นว่าเราเสียเงินตัวเองมากกว่าที่อยากได้ ไปไปมาๆหมดตัวจนได้ ที่สำคัญหลายครั้งการกู้ยืมเงินนั้น อาจบังคับให้เรามอบข้อมูลส่วนตัว ซึ่งดอกเบี้ยที่คิดว่าต่ำและไม่แพงในตอนแรก พอจ่ายช้าไปไม่กี่ชั่วโมง ดอกก็ขยับกลายเป็นมหาโหด ทางผู้กู้ได้โทรศัพท์มารบกวนเรา หรือโทรศัพท์หาคนรู้จัก เพื่อบีบบังคับให้เราจ่ายหนี้มากมาย สร้างความปวดหัวและน่ารำคาญอย่างมาก ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าจะกู้ยืมเงินนั้นต้องดูให้ละเอียดพิจารณาให้ดี เรื่องนี้ต้องถี่ถ้วนเอามากๆ ไม่อย่างนั้นอาจหลงกลเจอดอกเบี้ยโหด หรือถูกมิจฉาชีพออนไลน์หลอกเอาได้ ทางที่ดีการกู้ยืมเงินทางอินเทอร์เน็ต อย่าคิดกู้เลย หากว่าเจ้าของธุรกิจดังกล่าวไม่ใช่ธนาคารที่เรารู้จักทั่วไป ก็อย่าพลาดหลงกลโดยเด็ดขาดนะคะ ที่สำคัญย้ำอีกรอบ สำนักงานประกันสังคมที่กำลังมีประเด็นร้อนแรงในสังคมไทยเวลานี้ ไม่ได้มีหน้าที่ให้กู้ยืมเงิน หากเจอข้อความปลอม อย่าหลงกลสมัคร หรือไปคลิกพูดคุยโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจถูกหลอก หรือข้อมูลส่วนตัวถูกดูดไปอีกด้วย สุดท้ายนี้หากลูกของคุณเริ่มใช้เวลาบนหน้าจอมากกว่า แปด ชั่วโมง อาจส่งผลลบต่อสุขภาพและสมาธิ ปกป้องอนาคตของลูกคุณด้วยการบริหารเวลาในการใช้งานออนไลน์ของเด็กๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Family Link ดาวน์โหลดฟรี แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ